สมาชิกสมาชิกกลุ่มจังอยู่
วันนี้กินกี่อย่างพี่ฝน
วันนี้คนเยอะ วันนี้เราจะสั่งกี่อย่างไม่ถึงสิบเอ็ดอย่างหรอกเพราะว่ามันจานใหญ่
ไม่เพราะว่ามันแพง
บรรยากาศในร้าน
เรา
แนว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 
ผมยาวใช่ไหม
เออเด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 
Carrot orange salad จ้ะ
อันนี้คือใครใครสั่งแอมไม่ใช่
ฉันเองฉันสั่ง
เคที่เคที่แบบ
แค่เหรอ balsamic หรือเปล่า
น่าจะเป็น balsamic
คนไทยที่ถ่ายรูป
เอามาดูไว้แง่วาสนะฮะ
โอ้ย yellow
ใช่มันคืออะไรพี่เก๋ อันนี้มันคืออะไร
ก็คือแฮมชีสแซนด์วิชอะค่ะ แต่ว่าข้างบนนี่เป็น French toast แทนที่จะเป็นเอ่อขนมปังธรรมดา
อืม
ต้องทำอะไรกินแล้วมั้ง
โอ้มันยืดแล้วนี่
ทำความแหละ
ยืดนะ
อนาคตจะเป็นไงเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ย
ด้วย
ฝอยมาอย่างนี้มันรสชาติอีกอย่างหนึ่งนะ
เปลี่ยนนะ
texture แบบ
โอ้ ว้าวน่ากินเปล่า
เขาเรียกอยู่ได้เปล่าไม่รู้
อ๋อ ตอนนี้เหรอ ก็ดีนะ
เอาเอาให้หมดก่อนนะ
เอาสลัดเดี๋ยวรวมกันไหมสลัดรวมกัน
โอ้
แต่ว่าซอสเป็นซอสมะเขือเทศ
ดูดิเยอะขนาดนี้
ไข่กระทะ
มันเป็นแบบมะเขือเทศ bell pepper อะไรอย่างนี้ไง เป็นอาหารเช้าแม่ดิแต่ว่ารสมันก็จะไม่ค่อยจัดมากนะ ฉันไม่รู้ว่ามันต้องมีซอสมีอะไรต้องคนไหมวะ
โอ้ยน้ำมัน
เห็นไหม
ชิม
olive oil olive oil แอม
สองชิ้นแล้วนะ
Mediterranean มีอย่างเดียว
ร้อย
โอ้ ฮะ วันนี้คณะสั่งกี่อย่างแปดใช่ไหม
แปดใช่ไหม
อาหารเช้าสั่งแปดอย่างก็ไม่ธรรมดานะแต่ละคนเนี่ยกินข้าวเช้าแต่ทำไมคุณคนนี้สั่งอะไรคะ slim
ลิมบู
slim บูธแต่เช้า <laughs> แต่พวกเราสั่งอะไร <laughs> แฟตฟูบูธ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อข้าวเที่ยงนะนี่ข้าวเช้า
ดูดิ ว่าเนียนใหม่มา
เอออันนี้อันนี้เริ่มใหม่
อันนี้คืออะไร
ดูมันดูมัน
อืมเลยสลิมบูเมื่อเช้าเมื่อกี้กูก็ไม่มีประโยชน์
อ๋อ slim บูธเป็นไงล่ะ เกลือสีชมพู เราจะต้องโรยเกลือสีชมพูจากมหาสมุทรอินเดีย
อาจจะต้องใส่ในนี้นิดนึง
แล้วก็พริกไทยจากมหาสมุทรที่นี้ของเราลองดู
อันนี้เหมือนมันจืดนะตัวเอง
ทำเลยนะ
นี่ เนี่ย สโมกเบคอน อืม งั้นก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาอ่ะ เอาพูดสิอร่อยไหม ร้านนี้เป็นไง
ข้าวเช้าเบาๆกี่อย่างนะ
เอาเช้าเบาๆดูดิ แปดอย่างจานใหญ่มาก เบามาก โอ้ว้าว
ไม่ร้อนนะเนี่ย
นี่นี่ต้องกินอย่างนี้ด้วย
ร้อนเหรอระวังนะ
อยากทำร้อน
กินกิน
มาชิมมาชิมมา ราสเบอร์รี่เขา homemade ป่ะ
ราสเบอร์รี่มาก
เนย เนยก็เอาเนยพี่เอาเนย
น้องเลยค่ะ
วันซัก
ฮะ
โอ้อันนี้คืออะไรสปาเกตตี้ทัฟเฟิลเหรอ
อ้วนจัด
ใช่
เห็ดทัฟเฟิล
ใช้หมูดำจากอังกฤษไปดมหาเห็ด
ใช้หมูดำจากอังกฤษ
อ๋อแสดงว่าแอมมีลูกก่อนบีอะเนอะบีนี่ยังเด็กอยู่เลยใช่ไหม
เด็กสมัยนี้สูงมาก
ลูกบีอะ
อุ้ยดีแต่งงาน